ถ้าเราจะเอาอันนี้มาเป็นการขยายของนักบารินจะทำไง That is เอ่อ dia that is diafoilic นักบารินอือแล้วก็ c o ม m าค่ะโอเค the The it of by I the is of by I c i n h e l p e h e l p h e l p ค่ะัเรามาดูกันนะคะ Helper อะบประโยคยาวยาวยา super richtig เจ้าทุกคนเห็นไหมว่าอาประโยคแรก